It's like sunshine.
ก็หลังจากที่เราไปรับประทานอาหารมาแล้วนะครับไปเดินช้อปปิ้งมาแล้วนะครับถึงเวลาแล้วครับอย่างที่ได้บอกไว้ว่าวันนี้เนี่ยจะถึงเวลาของการ sound check ระหว่างรอที่จะขึ้นไป sound check นะครับเริ่มต้นที่พี่แจ็คก่อนละกันนะครับพี่แจ็คครับเป็นไงบ้างอากาศของที่นี่ตอนนี้เลย
ครับ ตรงๆเลยนะร้อนมาก
ร้อนมากและแดดแดดคือแบบแรงมากด้วย
แต่แต่มันก็ยังมีลมนะมันก็มีลมแบบเย็นๆไม่รู้ลมจากอะไรมันก็โอเคนะแต่มันยังมีลมเย็นๆอยู่ก็ยังโอเคนะ
อืม มาจากไหนแต่ว่ายังมีอยู่ แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะเนื่องจากตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเรายังไม่ได้นอนกันเลย
ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพแบบว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนะฮะ
อืมพลังนี่ใกล้หมดยังตอนนี้
<laughs> ตอนนี้แบบว่ายังโอเคอยู่เพราะว่าแบบเมื่อกี้ได้เพิ่งไปกินข้าวกันมาแล้วก็แบบได้กาแฟไปแก้วหนึ่งก็แบบว่าอ่ะโอเคยังยังมีแรงแต่ที่สำคัญคือเมื่อกี้แบบพอลงรถมาเสร็จปุ๊บคืออากาศมันร้อนมากไงแล้วแบบแล้วเราเดินมาเราเจอเห็นแฟนๆญี่ปุ่นมายืนรอเฮ้ยแบบอันนี้คือแบบ
อืมอืม ดีขึ้น อืมอืม อืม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 
เราก็เลยแบบเฮ้ยโหขนาดมันร้อนขนาดนี้เขายังมายืนรอเราเราแบบแล้วแบบเขาเขียนเขาเขียนในในมือถือเขาว่าแบบว่าเออแบบตื่นเต้นมากที่คุณมา
ครับ
Osaka คือเขียนภาษาไทยเลยนะ
เขียนเป็นภาษาไทยด้วย
เออ แล้วก็แบบแล้วเฮ้ยเออมันก็เลยแบบรู้สึกใจชื้นขึ้นเยอะมากแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเออ
อ่า
ฟังเพลงเธอไม่ขอก็จะรักฟังบ่อยๆแล้วว่าเฮ้ยเออเขาพยายามอะไรเงี้ยแล้วก็บอกโอเคเราก็เลยขอถ่ายรูปแล้วเขาก็มาขอถ่ายรูปแล้วตอนที่จังหวะที่แบบเขาขอเราถ่ายรูปคือแบบมือเขาสั่นเลยอะ
อืม อืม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  อ่า
แล้วว่าเออแบบดีใจที่แบบเขาตื่นเต้นที่จะเจอเราอะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่แค่แบบเด็กวัยรุ่นก็จะมีแบบคนที่แบบมีกลุ่มคนทำงานด้วยแล้วมีคนที่มีอายุด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบโอเคแสดงว่าเพลงเราก็เป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยอืมดีใจดีใจ
อืม อืม อืมอืมอืม ก็ถือว่าในครั้งนี้แม้ว่ามันจะร้อนแต่ว่าเจอแฟนคลับที่มารอแบบนี้ก็รับรองว่าเต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับใช่
ก็สำหรับ sound check ครั้งนี้ก็เดี๋ยวจัดเต็มที่แล้วก็ในงานจริงวันพรุ่งนี้รับรองว่าเต็มที่กว่านี้อีก
เต็มที่ร้อนแค่ไหนเราก็จะใส่ชุดเต็มอ่ะอ่าต้องรอดู
เออ เพราะว่าเตรียมของมาแน่นมากครับสำหรับพี่แจ็คนะก็
กระเป๋าเนี่ยที่แบบว่าเห็นใบใหญ่ๆสีแดงคือไม่มีที่ว่างแล้วนะ
อ่า
ไม่เผื่อซื้อของกลับเลยนะ
เต็มไปด้วยซื้อเสื้อผ้าที่เตรียมมา
เต็มไปด้วยชุดที่เตรียมมาทั้งรองเท้าทั้งหมวกทั้งโอ้เดี๋ยวรอดู
ออกมาเต็มแน่นอน
มาเต็มวันหนึ่งนี่คือเราจะมีคอนเซปต์ว่าชุดนี้เราจะใส่อะไรเราไม่ได้แบบเตรียมมาเพื่อ
อืม
mix and match นะเราเตรียมมาแบบชุดนี้เราใส่วันนี้ชุดนี้ใส่วันนี้
อืมอืม คือวางเลย day one day two โอ้โห
day one day two day three ใส่อะไร
ไล่ไปเลย
ไล่ไปเลยเดี๋ยวรอดูว่าเป็นรูปแบบไหน
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผมอ่านี่ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทางแฟนคลับของพี่โกบ้าง
โอ้
นี่ศิลปินผมเป็นปลื้มอยู่เลยนะตอนนี้ผมเมื่อกี้เจอแฟนคลับตัวจริง
ผมผมได้เจอแฟนคลับตัวจริงเสียงจริง
มีลายแทง
และเป็นชาวญี่ปุ่นด้วยมีลายแทงเป็นหลักฐานว่า
ใช่ ทั้งตัดพ้อ แล้วก็สามข้อด้วย
เดินมาหาผมโดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เออ อ่า
แล้วก็ you sing อ่า
ตัดพ้อ
ตัดพ้อ
อ่าอ่า
แล้วผมก็เลยลองร้อง บอกฉันสิเออใช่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 เอาอย่างนี้นะ
เออเจอ นี่ นี่ดีใจปลื้มปิติเลยนะ
โอ้ดีใจมากดีใจมากมีเนื้อเพลงมาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ลองร้องร้อง
ร้องร้องด้วยกัน
ร้องเพลงตัดพ้อเนาะ
อืม
ขอโทษที่ฉันบอกเธอว่ารักซ้ำๆเธอว่าไม่ต้องกลอกเลี่ยม
ขอโทษที่ฉัน ว่ารัก
ไม่ต้องกา
อ่า
รนี่เป็นไงล่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ปลื้มมากปลื้มมากคุ้มมาก
เออ
I'm very happy
เออ มีเธอ อ่าเขาก็ดีใจเหมือนกันนะครับผม
มีเจอ
อ่า นี่เดี๋ยวให้พี่โกะเซ็นเซ็นตรงนี้ดีกว่า
ได้เลยนะครับ
อ่าอ่า ระวังระวังเอาอะไรลองดีๆเดี๋ยวขาดเลย
จะขาดไหม
นี่บนวางบนเซ็นบนนี้ นี่นี่เลย เออ Tomorrow you will come again.
Yeah.
Yes.
E H
Shoichi
I ใช่
อ่า นี่นะครับผมก็เป็นลายเซ็นที่พี่โกะจะมอบให้กับคุณโชอิจินั่นเองนะครับผมอ่ายินดีด้วยละกันเนาะถือว่าทั้งคู่ก็
อ๋อ
happy ในครั้งนี้ต่างคนต่างเจอศิลปินที่ชื่นชอบ อีกคนนึงก็เจอแฟนคลับที่ชื่นชอบเหมือนกันเนี่ยดูได้จะร้องไห้แล้วตอนนี้นี่
ดีใจดีใจดีใจ
ปลื้มปิติมากนะ
ปลื้มมาก
เอออ่ะกอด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 เขาสักทีวะ โอเค
ข้อที่หนึ่งที่ถามว่ารัก
อ่ะ ระหว่างรอ sound check ครับ ขนมจีนเอาอีกแล้ว กินอะไรอีกแล้วเนี่ย ทั้งวันเลย
ได้เลยทิ้งเลยค่ะ
อันนี้คือ
เก่ารัดค่ะ
อ๋อที่บอ
ใช่คุณปุ๊กปุ้ยไปซื้อมาให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเต็มเต็มก่อน นี่ ลูกเท่านี้ เออ คือลูกมันใหญ่กว่าไทย
อ่ะเดี๋ยวแกให้ชิมแล้วลอง
อ่า
กันว่าเป็นยังไง
คือเป็นคนที่กินตลอดเวลาเนี่ย คือล่าสุดเพิ่ง
อย่า
เมื่อกี้เพิ่งบ่นเพิ่งบ่นเพิ่งคุยกันบอกว่าขึ้นมากี่โลสามโล
อย่า
เออ แต่ก็ยังคงกินอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะลองชิมดู
อ่ะ
แล้วว่ามันเหมือนแบบ แต่มันอร่อยนะคะ มันได้ feel ดี
หอมอ่ะ
พิธีกรได้ชิมแล้ว แขกรับเชิญได้ชิมแล้วตากล้องต้องได้ชิมด้วย
เออ มันหอม มันอร่อย
อ่า ให้พี่โก้ลองชิมอ่ะ
นี่คือการเตรียมตัวของคุณก่อนจะขึ้นไป sound check ใช่ไหม
ใช่ โอ้โห มีตะเลดแน่ๆ เก่ารัดค่ะนี่
เออปกติก็ชอบใหญ่ๆไม่เหรอ
เอาที่แกะ
จ้า เก่ารัดเนี่ย
อ๋อเก่ารัด
เฮ้ยแต่อากาศร้อนเป็นไงบ้างตอนนี้อากาศตอนนี้ ความรู้สึกของทั้งคู่
คือจะบอกว่าลมเขาเย็นกว่าบ้านเรานะเขามีลมแล้วลมเขาเย็นแต่แดดเขาก็ <laughs> ใช่ย่อย
แรงเหมือนไทย
ความแรงของแดดพอๆกันนะเพียงแต่ว่าบ้านเขามีลมไงมันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่
อืม
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะร้อนแค่ไหนนะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นว่าพวกคุณลงมาปุ๊บมีกลุ่มแฟนคลับมารอเลย เป็นไงรู้สึกดีไหม
ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่มาที่ญี่ปุ่นนะคะแฟนๆก็จะมาคอยต้อนรับก็เป็นหน้าเดิมๆอย่างคุณคนนี้ชื่อคุณสวัยนะคะเขาเป็นแบบปีที่แล้วเขาไปที่โตเกียวไปเจอกันแล้วเขาก็เอารูปปีที่เราที่ไปถ่ายที่ไปเขามาถ่ายด้วยมาให้เราเซ็น
เอามาให้ดูเหมือนกัน
อืมน่ารักน่ารักดี
นะอ่ะของพี่เป็นไงบ้าง
ก็ของผมถือว่า
กินเกาลัดอยู่
มาครั้งแรกก็ถืออาจจะยังไม่ค่อยมีใครจำได้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็เห็นมามีคน
อ่าอ่าอ่า
แต่เขาร้องเพลงได้แน่นอนนะเพราะว่าเขาฟังเพลงไทยจริงๆเพราะว่าเพลงพี่โกดังอ่ะเขา
มามารอต้อนรับใช่
นี่พี่โก้ดังมาก
ร้องได้อยู่แล้ว
โอเคก็เดี๋ยวรอให้ทั้งคู่ขึ้นเตรียมพร้อมแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ค่
อ่าฮะ
อาจจะปล่อยให้คุณกินไปก่อนแล้วกัน
ะ พอแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนกินแล้วเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้นะคะเราต้องแบ่งความอ้วนให้คนอื่นด้วย
อืมก็เท่าที่แบ่งเนี่ยก็คือแกะไปประมาณห้าลูกแล้วของขนมจีนคนเดียวนะ
ไม่ใช่ของเราแค่น้อย
เม็ดขนุนที่นี่อร่อยมากเลยนะฮะ
เกาลัดครับพี่
ไม่ใช่ <laughs> มันเหมือนมันอ่ะ
แหมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ
จะบอกว่าน่ารักมากอ่ะดูดิครั้งเจ็ดปีที่แล้วค่ะทุกคน seven years ago นานมาก How different
<laughs>
<laughs>
สวยกว่า
สวยกว่าขอบคุณมากปากหวาน
ใครรักเลยเกิดขึ้นเมื่อไรไม่รู้ฉันว่าเธอก็คงไม่รู้มันอาจดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายอยากให้เธอลอง
ฮัลโหลค่ะโอเคหนูขอ
พรุ่งนี้ฉัน
ได้เลยค่ะ
คืนนี้บางสิ่งกำลังเปลี่ยนไปก็เช็คหัวใจตัวเองอีกครั้งสิ่งฉันยังได้ยินเหมือนเดิมเธอพูดและทำให้รู้ว่ารักและไม่เคยอยากให้ฉันตอบเธอมันยิ่งทำให้ฉันมั่นใจเกิดขึ้นเมื่อไรไม่รู้ฉันว่าเธอก็คงไม่รู้มันอาจดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายอยากให้เธอลองฟังใจฉันดูพรุ่งนี้ฉันจะเป็นแฟนเธ ถึงโลกมันต้องเป็นบางวัน แค่เรามีกันและกัน นั้นก็ พอแล้ว
อ่าเมื่อกี้ sound check เป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะก็โอเคนะคะ เครื่องดนตรีดีเสียงดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเพลงนิดหน่อย
อืม อ๋ออาจจะดูดูเปลี่ยนเพลง
ใช่ใช่
ดูดูหน้างานอีกที
อยากให้มันสนุกอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าคนทุกคนมาเนอะมันค่อยๆไล่ระดับมาแล้วเราเล่นคนที่ที่สี่ที่ห้าอะไรประมาณเนี้ยก็
อืมอืมอืม ก็ต้องมีความพีคยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป
ลองดู ใช่
แต่ว่ายังไงก็ยังมีโชว์พิเศษที่แบบรวมกันทุกคนเหมือนกันเหมือนเดิม
ก็คือให้เอิ่มแทนวงแวมนะคะ มา featuring ด้วย
มันมีเพลงอะไรให้ร้องด้วยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นเนาะ เดี๋ยวคนจะยิ่งหายไปหมดนะตอนนั้นนะ ก็ถือว่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้
เออ
รับรองเต็มร้อย
ค่ะ
นะ โอเคได้เลย
นี่พูดจริงๆนะเนี่ยนี่ทาบทามมันนะ
เหรอ
เออ เอาป่ะ
มีมีมีเงินแบ่งไหมมีแต่เอาไม่มี
มี ไม่มีนี่ จะว่าไปนี่ก็ไม่ได้ได้ตังค์เลยตอน
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้น
เล่นฟรี
ล้อเล่นล้อเล่นเนาะ
เออเออโอเค
ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
ฉันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จะร้ายดีไม่ไปไหน แม้ไม่มีคำใดปลอบโยน ปล่อยฉันลอยหายไปไปไปจากหัวใจ ไม่ต้องเจอ ไม่ต้องจำให้เธอทำเป็นคนห่างไกลปล่อยฉันสาบสูญจากชีวิตเธอได้ไหม ไม่ต้องมามีเธอที่เห็นใจเยาสมองสิ่งนี้มาจดจำ
อ่ะเมื่อกี้พี่แจ็คเรียบร้อยไปแล้วครับ sound check วันนี้
เราเช็คเรียบร้อยแล้วแบบว่าเขา
โอ้ยลงมาหน้าแดงเลยพี่
ร้อนมากอะคือแดดมันแรงมากแต่แบบว่าพวกทีมงานเขาเซตไว้ให้พร้อมแบบระดับหนึ่งแล้วเราขึ้นไปก็แบบว่าขอนี้นี่นี่นี่หน่อยแป๊บเดียวก็เลยเร็วมากเขาทำงานมืออาชีพมากครับ
ร้อน อืม อืมอืม ก็แค่บอกว่าเออมอนิเตอร์ตรงนี้เพิ่มเสียงเพลงลำโพงเพิ่มตรงนี้
อ่าขอดนตรีเบาลงหน่อยอันนี้นี่หน่อยปรับจูนให้เป็นสไตล์เราแค่นั้นเอง
อืม อืม ก็ถือว่าเรียบร้อยสบายแล้วแต่เมื่อกี้ผมเห็นมีอยู่สองเพลงก็คือเลอะเลือนกับบุคคลสาบสูญแต่ว่าเพลงที่ตอนนั้นพี่บอกผมที่สนามบินที่เป็นเพลงพิเศษ
ชิลละ สบายแล้วเรียบร้อย ใช่ ใช่
ยังไม่โชว์
ยังไม่โชว์เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเป็นเพลงอะไร
อ่า ต้องรอติดตามวันจริงเลย
ขอไปจำเนื้อก่อนไม่ใช่ <laughs> เตรียมตัวมาแล้วเตรียมตัวมาแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เต็มตัวมาตั้งแต่ที่นู้นแล้ว อ่ะพูดถึงความพร้อมอีกครั้งหนึ่งอันนี้เต็มเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มที่เต็มที่ภาษาญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าสู้ๆกัมบัตเตะ
อะไรนะพี่
กัมบัตเตะ
กัมบะเตะ แปลว่าสู้ๆ
อืมกัมบัตเตะสู้
อ๋อ ก็รับรองว่าเตรียมพร้อมแน่นอนเนาะ
ๆสู้ๆครับใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่แจ็คพักผ่อนก่อนละกัน
ครับ
นะ เนื่องจากง่วงกันทั้งคู่เลย แล้วก็เดี๋ยวให้คนอื่นมารับไมค์ผมไปแทนละกันแต่ผมก็
ก็คือจะไม่ทำงานแล้ว
เอ้ยทำทำสิพี่ <laughs> ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่นะ
อ๋อ นึกว่าจะไม่ทำงานแล้ว
ไปเดี๋ยวไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าครับผม
เธอไม่ขอก็จะรัก บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป บอกสิบอกให้น้อยลงต้องทำเช่นไร ขอโทษที่ฉันรัก รัก รัก รักเธอ บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป บอกสิบอกกับฉันว่าฉันมีคนใหม่ ขอโทษเธอจริงๆ ที่ฉันรักเพียงแต่เธอ
อ่ะเมื่อกี้ขึ้นไป sound check เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอเคเลยนะ ถือว่า ก็ได้มาลองเช็คเสียง แล้วก็ลองสัมผัสบรรยากาศที่จำลองขึ้นเพื่อเชื่อว่าวันพรุ่งนี้น่าจะตื่นเต้นกว่านี้
อืม
แล้วคนน่าจะดูเยอะกว่านี้นะครับ ก็ถือว่า แค่ได้มาญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่าตื่นเต้นแล้วนะ
อ่าแต่ว่า
แต่ได้มาร้องเพลงไทย
ครับ
ให้คนญี่ปุ่นฟัง
บวกกับแฟนคลับเป็นคนญี่ปุ่นด้วย เมื่อกี้หลังจากที่พูดคุยไปแล้วตามไปถึงหน้าเวทีด้วยไปให้กำลังใจคุณด้วย
ใช่โอ้ นี่ขนาดจะไม่ใช่วันจริงนะ เห็นเขาร้องเพลงแล้วมองเราด้วยสายตาที่แบบ
เออ ขนลุกเลยครับ เขามีอะไรในใจกับคุณแน่ๆ
happy มากเลย มีความสุขมากเลยนะฮะมีความ
นะก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เต็มที่ละกันครับพี่
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งที่ถามว่ารักบ้างไหม เพราะฉันไม่มีวันไหนที่ใจจะไม่จะไม่รักเธอ